สวัสดีทุกๆคนนะครับ นี่วันนี้มีของขายใหม่นะครับสำหรับร้านกาแฟบ้านเรานะครับ เครปนะครับนี่ครับเครปเครปนี่ครับเครปสวยๆครับ แม่ค้าก็สวยครับนี่ครับขายเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับพิกัดบ้านท่าสะแบงนะครับแม่ค้าตัวเล็กนี่ไส้ต่างๆครับไส้เยอะแยะเลยเผาช็อกโกแลตหมูหยองทุกไส้ครับมีทุกไส้เลยครับมีทุกไส้เลยมีไข่ด้วยเห็นไหมนี่เครปครับสวยๆนี่เฮ็ดหนาอันนี้ช็อกโกแลตนะเดี๋ยวดูช็อกโกแลต
อ่าฮะฮะหั่นให้มันมันไม่จานหน่อยต้องหั่นหลายได้มันเหมือนอะไรได้แกง
โม่เอายังเอาอะไรโม่กินไปแล้วอันนี้เฮ็ดเฮ็ดหนายังนี่
ช็อกโกแลตฝอยทอง
ช็อกโกแลตฝอยทองครับนี่หน้า
เปิดแม่ไป
มาดูหน้าตาก้มกรอบหอมหวานแป้งกรอบกรอบ
ลำบาก
ยาไปส่งล่างแต่ตุ่มใจนะ
นี่เด็กๆก็รอกินครับโอ้ยเด็กเยอะมากวันนี้ขายไม่ทันเปิดร้านวันแรกครับ
เท้า
เปิดร้านวันแรกขายดีขายดี
เร็วเยอะ
พิกัดเดิมครับหน้าร้านกาแฟนะครับก่อนหน้านี้ขายหมูปิ้งขนมปังปิ้งครับเปลี่ยนเมนูเผื่อลูกค้าเบื่อเผื่อลูกค้าเบื่อลูกค้าเข้า
แล้วก็วงเกียโต
ข้าวจะไปเด้อหมูหยองฝอยทอง
ผู้สาวที่ได้ของหวานเนี่ยเราว่ากินแบบไม่ยังไม่ยัง
นี่หน้าหมูหยองฝอยทองครับ
เอาแล้วของเรานั่งใส่แล้วของเราถือเออพอไม่เป็นเดียว
มาเลยครับ มาชิมได้เหมือนเดิมนะครับบ้านท่าสะแบง
หมูหยองบ่ใส่หยัง จักหน่อย
หมูหยองหมูหยอง
อยากกิน
โอ้ไส้ทะลัก
ยายแอมไอ้ไปแล้วไหมค่ะ
ฝนก็จะตกพอฝนนี่ครับเตาใหม่
ไอ้กาแฟแอมเนี่ยไอ้
บาริสต้าหายเอาบาริสต้าหายไปแสนั่งหาครับลูกค้าลูกค้ามารอกาแฟใช้เวลาประมาณห้านาทีได้จะได้กินบานหนึ่งจะได้แป้งกรอบๆ เดี๋ยวดู กรอบไป
ยัง
ยังไม่กรอบครับ รออีกสักครู่
ใส่เอานม
อืม เค้กราดซอส ช็อกโกแลต นี่ครับ <coughs> ฝนมาอีกแล้ว เอ้า ฝนตก เต้นเอาโฮมมา ฝนมา ว้านี่กรอบๆสวยๆเต้นเอาโฮมโฮมโฮม มาสั่งทางนี้แล้ว อ่า นี่ครับ สวยๆครับ โอเค ไปแล้วคลิปนี้ฝนตกแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ